กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้เนี่ยนะครับใน Raw เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการเจอกันครับของโคดี้โรดกับโซโลสโคอาที่วันนี้เนี่ยทั้งสองคนจะมาเจอกัน และทั้งสองคนเนี่ยก็มีสถิติไร้พ่ายเหมือนกันด้วยนะครับการหาผู้เข้าร่วมแมตช์แท็กทีมหญิงใน WrestleMania นะครับซอนยาดิเวลเชลซีกรีนจะเจอกับเมยิมแล้วก็แคนดิดลาเล การชั่งน้ำหนักก่อนการต่อสู้กันใน WrestleMania ของ Brock Lesnar แล้วก็โอมอสนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขายของซะหน่อย ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับจะมีมวยปล้ำไทย Set Up อี พี สิบสาม นะครับซึ่งตอนนี้นะครับได้เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในโซนสีเขียวนะครับจะมีราคา สี่ร้อย บาท แต่ถ้าซื้อ สอง ใบนะครับจะเหลือ เจ็ดร้อย บาท ลดราคาทันที หนึ่งร้อย บาท และโซนสีเหลืองนะครับจะบัตรราคา สามร้อย บาท แต่ถ้าซื้อ สอง ใบครับจะลดเหลือ ห้าร้อย บาททันที ซึ่งสามารถซื้อตั๋วผ่าน ไลน์ ปูมิมาเนียได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ และถ้าใครสนใจนะครับกรุณารีบติดต่อเพราะว่าตัวบัตรเนี่ยอาจจะหมดก่อนก็เป็นไปได้ ยังไงฝากมวยปล้ำไทยด้วยนะครับทุกคน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย The Miz The Miz บอกว่าขอต้อนรับสู่รายการที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Miz ที วี พวกเรากำลังจะเข้าสู่ WrestleMania และพวกนายเนี่ยจะได้เป็นพยานในการเป็นพิธีกรที่ยอดเยี่ยมของ The Miz วันนี้เรามีแขกที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากใน wwe ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรา Becky Lynch Lita และ Trish Stratus ทั้งสามคนเนี่ยเปิดตัวออกมานะครับ The Miz ถามว่า Becky Damage Control เนี่ยทำให้ชีวิตของเธอตกอยู่ในความวุ่นวายใช่ไหม มันเป็นยังไงบ้าง ปกติเนี่ยเธอคือ The Man ที่ต่อสู้เพียงลำพัง แต่ทำไมตอนนี้เธอกลับกระจอกจนต้องหาคนมาช่วย เบกกี้บอกว่าใช่ ฉันคือ The Man ไม่เหมือนกับนายที่เป็นแค่ผู้ชายที่มีไข่เพียงนิดเดียว แต่นายพูดถึง Damage Control ใช่ พวกนั้นเนี่ยมันกวนใจฉันมานานแล้ว และฉันคิดว่าจริงๆ ฉันควรจะจัดการมันใน War Game แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ดังนั้นฉันต้องการคนที่สู้เพื่อฉัน และฉันก็จะสู้เพื่อพวกเขาเหมือนกัน The Miz บอกว่าเอาล่ะเอาล่ะถึงคราวของพวกเธอบ้าง ลิสตา ทีช ทำไมพวกเธอถึงมาเป็นลูกน้องของ Becky Lynch ในตอนนี้ ลิต้าบอกว่าฉันไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าฉันเป็นลูกน้องนะ ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นแชมป์แท็กทีมมากกว่า Damage Control เปิดตัวออกมานะครับ เบลลี่บอกว่าพอแล้วพอแล้ว ฉันเบื่อกับพวกเธอสามคนที่ออกมาพูดเรื่อง WrestleMania เต็มที่แล้ว พวกฉันเนี่ยพยายามทุกอย่างเพื่อออกมาปล้ำใน WrestleMania พวกเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ SummerSlam พวกเราดิ้นรนแทบเป็นแทบตายเพื่อให้ได้ปล้ำใน WrestleMania แต่พวกเธอไม่ได้ทำอะไรเลย แม้กระทั่งย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว พวกเธอก็ไม่ได้ทำอะไร จริงๆแล้วเนี่ย แมตช์นี้มันควรจะเป็นแมตช์ในฝันของฉัน คู่ต่อสู้ที่เหมาะสมพร้อมกับสองฮีโร่ที่ฉันนับถือ แต่ตอนนี้เนี่ยความฝันของฉันมันเปลี่ยนไป ฉันจะจัดการผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดและ Hall of Fame สองคนในคืนเดียว เบกกี้บอกว่า แล้วยังไง เธออยากเป็นผู้นำแต่เธอทำอะไรไม่ได้ เธอมีเด็กสองคนที่คอยทำทุกอย่างให้เธอ สองคนนี้เนี่ยคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมใน เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วยังไง พวกเธอมีปัญญาทำอะไรได้บ้าง ไม่เลย พวกเธอแค่โชคดีเท่านั้น และมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ Summer Slam พวกเธอไม่มีปัญญาทำอะไรสักอย่าง ฉันคิดว่าเรื่องของพวกเราเนี่ยควรจะจบใน War Game ด้วยซ้ำ ฉันคิดว่ามันควรจะจบตั้งแต่ฉันเอาแชมป์มาจากพวกเธอ แต่มันก็ไม่จบสักที เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันจะจบลงใน WrestleMania ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ เบกกี้ลินช์เจอกับ อีโอสกาย ตัวแมตช์ถือว่าออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ คือมันมีการชิงจังหวะกันตลอด ผลัดกันได้เปรียบ ผลัดกันเสียเปรียบนะครับ คือมันไม่ได้เป็นการยำยาวๆจนน่าเบื่อ มันมีท่าที่ใช้แล้วก็ตอบโต้กันตลอดเวลานะครับ และท่าที่ใช้เองก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีจังหวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะสนุกสนานใช้ได้เลยนะครับ ตอนจบเบกกี้ลินช์ใส่ Manhandle Slam กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่เซธโรลลินนะครับ ถูกถามเรื่องโลแกนพอล แต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยมุตฟาอาลีก็เข้ามาในฉาก มุตฟาอาลีบอกว่า เอาจริงๆเนี่ยเซธจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอก เขาจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับโลแกนพอล ฉันอยากให้นายลองคิดดูนะเซธฉันอยากให้นายลองคิดบวกให้คิดดีๆเข้าไว้ มันเริ่มจากการที่นายเนี่ยถูกเขาโยนออกจากเวทีใน Royal Rumble และตอนนี้เนี่ยแฟนๆนับล้านของเขากำลังรอดูนายอยู่ Lucky Punch ของเขาเนี่ยอาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับนายก็ได้ ฉันเลยอยากให้นายแบบ เอ่อ คิดแบบอาลีคิดบวกเนี่ย เซธโรลลินบอกว่า เออดีว่ะ อาลีคิดบวก ไอเดียดีเหมือนกันนะ เอาไปทำลายเสื้อเนี่ยขายได้แน่ๆ เอางี้ดีกว่า ฉันว่าฉันมีไอเดียนะ ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันเป็นแชมป์เนี่ยนายมาท้าเจอกับฉันนี่หว่า เพราะงั้นคืนนี้แหละถึงเวลาแล้วที่เซธโรลลินจะเจอกับมุตฟาอาลีแบบเพลินๆ คู่สองนะครับ เซธโรลลินเจอกับมุตฟาอาลี ตัวแมตช์ค่อนข้างสั้นมากๆทุกคน แต่ว่าท่าทางต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดี แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจดีนะครับ มันเป็นแมตช์สั้นๆที่มีการนำเสนอที่ดีเยี่ยม และแม้ถึงแม้มันจะเป็นแมตช์สั้นๆนะครับ แต่ว่าตอนจบของแมตช์ก็ทำได้ดี ตอนจบเซธโรลลิน stomp กดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ เซธโรลลินบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงคืนแรกของ WrestleMania และฉันจะได้ลงไม้ลงมือกับโลแกนพอลสักที โลแกนพอลเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ในการสร้างความอับอายให้กับตัวเอง ถ้าฉันเอาชนะโลแกนพอลใน WrestleMania ไม่ได้ เขาจะไม่ใช่ตัวตลกอีกต่อไป แต่ว่าฉันจะกลายเป็นตัวตลกแทน เขาเหวี่ยงฉันออกจาก Royal Rumble เข้ามายุ่งในแมตช์ใน Elimination Chamber และลอบทำร้ายฉันถึงสองครั้ง เพราะงั้นถึงเวลาที่ฉันจะเอาคืนแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันเกิดของนาย เพราะงั้นเพลงที่นายจะได้ยินจะไม่ใช่เพลงวันเกิด แต่เป็นเพลงของฉันที่แฟนๆจะโห่ร้อง แล้วเจอกันใน WrestleMania ตัดภาพมาที่บารอนคอร์บินนะครับเข้ามาบ่นกับอดัมเพียสว่าทุกคนเนี่ยมีแมตช์ใน WrestleMania แต่ว่าเขาไม่มีแมตช์เขาเนี่ยพร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนใน WrestleMania แต่ระหว่างคุยนะครับเชลซีกรีนเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะ แล้วถามว่าทำไมเธอถึงไม่ได้เข้าร่วมใน WrestleMania Showcase อดัมเพียสก็เลยให้เชลซีกรีนจับคู่กับสัญญาดิเบลครับแล้วก็ขึ้นปล้ำคัดเลือกในวันนี้ ตัดภาพมานะครับในการชั่งน้ำหนักก่อนที่จะขึ้นปล้ำใน WrestleMania ระหว่างโอโมสกับบร็อกเลสเนอร์ เอ็ม วี พี เนี่ยบอกว่าบร็อกฉันยอมรับนายเลยนะที่นายกล้าพอที่จะก้าวเข้าสู่ WrestleMania เพื่อสู้กับยักษ์ที่โหดร้ายอย่างหาใครเทียบไม่ได้ นายอาจจะเคยสู้กับนักมวยปล้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคิร์ตแองเกิลโรมันเรนหรืออันเดอร์เทเกอร์แต่คนคนนี้เนี่ยไม่เหมือนคนพวกนั้น นายไม่สามารถ suplex คนคนนี้ได้ นายไม่สามารถ เอฟ ไฟ ใส่คนคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นนายจะไม่สามารถเอาชนะชายคนนี้ได้ บร็อกเลสเนอร์เปิดตัวออกมานะครับจะขึ้นมากระทืบโอมอสแต่ว่าก็โดนกระทืบสวนกลับไป ตัดภาพมาที่เลียริปลีย์นะครับเลียริปลีย์บอกว่าช่วงเวลาของชาร์ลอตเนี่ยยอดเยี่ยม เธอเป็นแชมป์ที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ แต่ว่าโชคชะตาของฉันคือการเป็นแชมป์คือการเป็นคนที่สุดยอด และไม่ว่าอย่างไงก็ตาม ชาร์ลอตแฟลร์จะไม่มีทางหยุดฉันได้ ฉันจะกลายเป็น SmackDown Women Champion คนใหม่ใน WrestleMania ตัดภาพมาที่ฟินบาเลอร์นะครับ ฟินบาเลอร์บอกว่าเอชนายบอกว่านายมีความรุนแรงอยู่ในตัว นายมีความโหดเหี้ยมอยู่ในตัว และนายก็จะขังตัวเองอยู่ในกรงถูกไหม แต่ฉันอยากจะบอกนายว่าไม่มีอะไรอันตรายมากไปกว่าการอยู่ในกรงของ Demon นายจะต้องหาทางหนีเพื่อเอาตัวรอด นายไม่ต้องบอกให้ฉันพา Demon มาด้วยหรอก เพราะว่า Demon เนี่ยอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ Street Profits ริโคเช่ บรอนสโตแมน เจอกับ Alpha Academy แล้วก็ Viking Raider นะครับ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับ ด้วยความที่มันมีคนเยอะอะทุกคน มันก็เลยมี spot ค่อนข้างมากนะครับ มีการเข้าออกกันมากพอสมควร ถึงแม้ทางด้านของ Viking Raider เนี่ยจะมีการยำยาวๆพอสมควร แต่ว่ามันก็ไม่ได้นานแล้วก็น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรออกมานิดๆหน่อยๆตลอดเวลา เดี๋ยวมี double team เล็กๆนะครับ เดี๋ยวมีการทุ่มท่าใหญ่ๆบ้าง มันก็สลับปรับเปลี่ยนกันไป ตัวแมตช์ก็เลยค่อนข้างโอเคครับ รวมทั้งตอนท้ายเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดี ตอนจบมอนเทสฟอร์ดใส่ From Heaven กดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โคดี้โรสนะครับ ถูกถามเกี่ยวกับการรับคำท้าของโซโลซิโกวาทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ โคดี้โรสบอกว่าถึงแม้โซโลจะไม่เคยแพ้เลยก็ตาม และคุณเฮแมนก็คิดว่ามันมีโอกาสที่ฉันจะไปสู้ใน WrestleMania ไม่ไหว แต่ทำไม ทำไมเขาถึงพยายามทำสิ่งเหล่านี้เหลือเกิน เพราะว่าเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าโคดี้โรสเนี่ยสมควรจะได้รับโอกาสต่างๆ รวมทั้งโอกาสในการชิงแชมป์ ฉันสู้มาตลอดไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ฉันสู้มาก่อนหน้านี้นานมากๆ และคืนนี้โซโลจะได้รู้จริงๆว่าเขายังไม่พร้อม ฉันจะเข้าไปใน WrestleMania และกลายเป็นแชมป์คนใหม่ ตัดภาพมาที่ออสตินเทอรี่นะครับออสตินเทอรี่บอกว่าในวันเสาร์นี้ใน WrestleMania ฉันสูญเสียทุกอย่างไปรวมทั้งนายด้วยซีน่านายคิดว่านายเปิดโปงฉันแต่จริงๆแล้วนายเปิดโปงตัวเองต่างหากนายทำให้ทุกคนเห็นว่านายเนี่ยไม่สามารถมองเห็นอนาคตตรงหน้านายได้ นายบอกว่าไม่มีใครเชื่อในตัวฉันแม้กระทั่งนายเองก็ตาม นายคงไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงมาพูดในสนามที่ว่างเปล่า เพราะไม่ว่าจะเป็นสนามที่ว่างเปล่าหรือสนามที่ขายบัตรจนหมดมันก็ไม่ต่างกันเพราะว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อแฟนๆฉันทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง ฉันทำเพราะว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องฟังความคิดเห็นของใครทั้งนั้น มันน่าเศร้าที่ฉันทำให้นายดูแย่ในฐานะของฮีโร่ของเด็กๆถึงแม้ทุกคนจะมองมาที่นายแต่นายจะต้องมองมาที่ฉัน ฉันจะทำให้นายเชื่อในตัวฉันและทุกๆคนเนี่ยจะหยุดเชื่อในตัวนายทุกๆคนจะเชื่อในตัวฉันในวันเสาร์นี้ที่ WrestleMania คู่สี่นะครับเมยิมแคนดิดลาเลเจอกับเชลซีกรีนแล้วก็ซอนยาดิเวล ตัวแมตช์ดูมีความพยายามใส่ท่ากันเยอะดีครับทุกคนพยายามที่จะมี spot ต่างๆพยายามที่จะมี double team นะครับแต่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้ถูกบิวมาอย่างดีสักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับว่าเข้ามาใส่ท่าแล้วก็จบแล้วก็ออกไปอ่ะถึงแม้ท่ามันจะเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราเห็นว่าไอ้ท่าเหล่านี้เนี่ยมาส่งผลยังไงนะครับคือแบบใส่ปุ๊บลุกขึ้นมาสวนกลับปั๊บอะไรแบบนั้นมันก็เลยทำให้ท่าต่างๆที่ใส่ไปก่อนหน้านี้เนี่ยดูไม่มีความหมายเท่าไหร่ ตอนจบนะครับเชลซีเกียร์ใส่ Killswitch กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่พอลเฮแมนนะครับถูกถามเรื่องของโคดี้โรดพอลเฮแมนบอกว่าโคดี้เนี่ยกำลังเดินเข้าสู่ความมืดดำของท่านหัวหน้าเผ่า โคดี้เนี่ยยังไม่พร้อมเพราะว่าเขายอมรับคำท้าของโซโลก่อนที่จะไปใน WrestleMania อีกเพียงแค่หกวันเท่านั้น แล้ววันนี้โซโลไม่ได้มาเพื่อชนะแต่มาเพื่อทำลายล้างโคดี้ โคดี้จะไม่มีทางเข้าไปเจอกับโรมันเรนใน WrestleMania แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือความแตกต่างของโรมันเรนกับโคดี้โรด โรมันเรนเนี่ยเขาทำลายบิ๊กด็อกเพื่อกลายมาเป็นหัวหน้าเผ่าเขาได้ทำลายตัวตนฮีโร่ของทุกคนลงไปแต่โคดี้โรดเนี่ยยังไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างการเป็น American Nightmare ของเขาเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรเหมือนกับ American Dream พ่อของมัน เพราะฉะนั้นฉันขอภาวนาให้นายโชคดีโคดี้และนายควรจะเตรียมพร้อมที่จะบูชาท่านหัวหน้าเผ่าในวันอาทิตย์นี้ใน WrestleMania ตัดภาพมาที่คนคุกโดมินิกนะครับคนคุกโดมินิกเนี่ยบอกว่ามันง่ายมากเลยที่จะลงมือกับลูกชายของตัวเอง ทุกคนเห็นแล้วตอนที่นายเนี่ยต่อยฉันเร และหลังจากที่เดเมียนเอาชนะนายในคืนนี้ มันจะสร้างความอับอายให้กับนาย ใน WrestleMania ทุกคนจะเห็นว่านายเนี่ยเป็นพ่อที่แย่แค่ไหนนายเป็นพ่อแบบไหนที่ลงไม้ลงมือกับลูกตัวเองและแม่เนี่ยเป็นแม่แบบไหนว่าที่เอาแต่ดูพ่อกระทืบลูกไอ้แกฉันไม่เคยพูดแบบนี้แต่ฉันหวังว่าเอ็ดดี้เนี่ยจะเป็นพ่อของฉันมากกว่านายและนายเนี่ยจะไม่มีตัวตนอยู่จริง จริงๆแล้วเนี่ยนายควรจะตายแทนเขาด้วยซ้ำ ฉันจะเอาชื่อของมิสริโอมาเป็นของฉันเองใน WrestleMania คู่ ห้า นะครับเดเมียนพีซเจอกับเรย์มิสเตริโอตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคครับ คือเรย์มิสเตริโอเนี่ยได้ทำหลายอย่างพอสมควร ถือว่าได้ปล้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเกี่ยวคอการกระโดดต่างๆ ถือว่าทำได้ดีน่าสนใจ ในด้านของเดเมียนพีซเองนะครับ ก็ทำหน้าที่ตัดอารมณ์ของตัวแมตช์ได้อย่างโอเค ตัวแมตช์เนี่ยมันก็เลยมีการลุ้นตลอดเวลานะครับว่าเรย์มิสเตริโอเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้ไหม จะใส่ท่าไม้ตายได้หรือเปล่า หรือว่าเดเมียนพีซเนี่ยจะลุกขึ้นมาขัดจังหวะอีกรอบหนึ่ง ตอนจบนะครับโดมินิกขึ้นมาป่วนแล้วก็ลุมกระทืบเรย์มิสเตริโอ หลังจบแมตช์นะครับโดมินิกกับเดเมียนพีซเนี่ยลุมกระทืบเรย์มิสเตริโอก่อนที่เลกาโดเดลเฟทัสมาจะออกมาช่วย ตัดภาพมาที่เควินโอเว่นและเซมิเซนนะครับ พวกเขาเนี่ยบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการชิงแชมป์แท็กทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกนายอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมการชิงแชมป์แท็กทีมครั้งนี้เนี่ยมันมีความหมายกับพวกเราเหลือเกิน เพราะว่ามันมีบางเรื่องที่พวกนายยังไม่รู้ ในลอสแองเจลิสคือที่ที่พวกเรารวมตัวกันครั้งแรก และครั้งนี้พวกเรากลับมาเป็นทีมเดียวกันอีกครั้ง ทุกๆครั้งที่พวกเราสู้ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้สายอาชีพของพวกเราก้าวไปข้างหน้า แต่ใน WrestleMania มันจะไม่ใช่แค่การก้าวไปข้างหน้า แต่มันจะเป็นประวัติศาสตร์ พวกเราคือทีมที่ดีที่สุดในโลก เราจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเราคือทีมที่ดีที่สุด และพวกเราจะกลายเป็น WWE Undisputed Tag Team Champion คู่ใหม่ใน WrestleMania คู่ หก นะครับ กุนเทอร์เจอกับดอล์ฟซิกเลอร์ ตัวแมตช์ออกมาโชว์ความโหดของกุนเทอร์ได้ดีนะครับ ทั้งความโหด ความดุดัน และท่าไม้ตายที่พยายามจะบิวในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ไม่เลว ตอนจบกุนเทอร์ใส่ Last Symphony กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ กุนเทอร์บอกว่าเชมัส ดรู นี่คือตัวอย่างที่ฉันจะโชว์ให้พวกนายเห็น ว่าฉันจะป้องกันแชมป์ใน WrestleMania ยังไง นี่คือโชคชะตาที่พวกนายจะต้องเผชิญ คู่ เจ็ด นะครับ โคดี้โรสเจอกับโซโลซึโควาตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคครับ คือโซโลเนี่ยถูกดันให้ภาพลักษณ์ดูแข็งแกร่งมากๆในแมตช์นี้นะครับ ทั้งท่าทางการใส่ท่าการโจมตีต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้โอเค ถึงแม้การปล้ำเนี่ยมันจะยังคงมีความซ้ำซากพอสมควร แต่ด้วยการที่โคดี้โรสเนี่ยพยายามไปในหลายๆมุมครับ แล้วก็ทำหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูมีความหลากหลายพอสมควร เลยทำให้ไม่น่าเบื่อจนเกินไป ระหว่างแมตช์นะครับอูโซเนี่ยออกมาป่วนก่อนที่เซมิเซนกับ เค โอ เนี่ยจะมาลากออกไป ตอนจบโคดี้โรสใส่ Cross Rhodes กดนับ สาม เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกเชลซีกรีนซอนยาดิเวลได้เข้าร่วม WrestleMania เหตุการณ์ที่สองนะครับ คนคุกโดมินิกกับเดเมียนพีสเนี่ยขึ้นมาลุมกระทืบเรย์มิสเตริโอก่อนที่เลกาโดเดลเฟทัสมาจะออกมาช่วย เหตุการณ์ที่สามนะครับอูโซออกมาป่วนแมตช์ของโคดี้ก่อนที่เซมิเซนแล้วก็เควินโอเว่นเนี่ยจะมาล่าออกไป สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกเบกกี้ลินเจอกับอีโอสกายเบกกี้ลินสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองเซธโรลลินเจอกับมุตฟาอาลีนะครับเซธโรลลินสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามสตรีทโปรฟิตริโคเช่บรอนสโตแมนเจอกับอัลฟาอะคาเดมี่แล้วก็ไวกิ้งเรเดอร์สตรีทโปรฟิตริโคเช่บรอนสโตแมนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ เมยิมแคนดิดลาเลเจอกับเชลซีกรีนแล้วก็ซอนยาดีเวลนะครับ เชลซีกรีนกับซอนยาดีเวลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า เดเมียนพรีสเจอกับเรเมซิโอคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ คู่ที่หกกุนเทอร์เจอกับดอฟซิกเลอร์นะครับกุนเทอร์สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่เจ็ดโคดี้โรสเจอกับโซโลซิโควานะครับโคดี้โรสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์วันนี้นะครับค่อนข้างโอเคนะจะมีที่ดูไม่ค่อยโอเคเลยก็คือแมตช์แท็กทีมหญิงนี่แหละนะฮะซึ่งเอาจริงๆแมตช์นี้มันเป็นการรวมตัวของนักมวยปล้ำที่ ใช้การไม่ค่อยได้กันแล้วกันนะครับคือเราเห็นนะถึงความพยายามของเมยิมแล้วก็แคนดิดลาเลที่พยายามสร้างสรรค์สรรหาท่าต่างๆออกมาเพื่อสร้างความประทับใจนะครับแต่เรามองว่าเขายังขาดการ build up story ในแมตช์มากกว่าคือ <coughs> ไม่ว่าจะใส่ท่ากันยังไงอะนะครับตัวแมตช์ที่มีท่ามากมายแต่ว่าการที่แมตช์ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยอ่ะมันก็ทำให้เราไม่รู้ว่าช่วงไหนคือช่วง peak ของแมตช์ช่วงไหนคือช่วงที่จะต้องเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนดูไม่เข้าใจในตัวแมตช์อ่ะทุกคนการใส่ท่าต่างๆเนี่ยต่อให้มันมากแล้วก็รุนแรงแค่ไหนมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ส่วนในด้านของแมตช์อื่นๆวันนี้ถือว่าโอเคนะเพราะว่าถึงแม้มันจะมีแมตช์ที่สั้นแยะบ้างยาวบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจถึงแม้จะเป็นแมตช์สั้นๆแบบเซธโรลลินกับมุตฟาอาลีเนี่ยเป็นแมตช์ที่สั้นมากๆแต่ว่ามันก็เป็นการเล่าเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็มีการจบที่น่าสนใจใช้ได้เลยทีเดียว ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับเอาจริงๆเอ่อพวกนี้เนี่ยก็คือเนื้อเรื่องใน WrestleMania แทบทั้งสิ้นแหละนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่เท่าไหร่ทุกอย่างคงไปเริ่มใหม่หลังจากที่จบ WrestleMania นั่นแหละนะครับผมแต่ว่า มันก็มีบางเรื่องที่เราน่าจะพูดถึงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือ character ใหม่ของมุตฟาอาลีทุกคนนั่นก็คืออาลีคิดบวกนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Positive Ali เรามองว่าอันนี้เนี่ยแม่งค่อนข้างเสียของว่ะทุกคน เรามองไม่เห็นเลยว่ามุตฟาอาลีจะมุ่งไปทางไหนได้บ้างอะนะครับคือด้วยแนวโน้ม จากจากภาพที่เห็นนะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ต่างจากบารอนคอร์บินเท่าไหร่นะครับคือเป็นตัวที่เดินมาปากเสียกวนตีนกวนตีนแบบใสๆอ่ะเนื้อออกแม่แล้วก็ออกไปโดนกระทืบเป็นตัวขี้ขลาดขี้ขลาดหน่อยซึ่งขัดกับภาพลักษณ์ของอาลีที่มี Fighting Spirit ก่อนหน้านี้นะครับคือถ้าถามผมว่าผมค่อนข้างเสียดายเพราะผมรู้สึกว่ามุตฟาอาลีเป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับแล้วที่สำคัญคือกล้าที่จะปล้ำกล้าที่จะทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีการพัฒนาสไตล์การปล้ำมาสม่ำเสมอ คือ อาลีเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำไม่กี่คนใน wwe นะครับที่เวลาเราเห็นเขาปล้ำทีไรเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันโดนอัดหนักหน่วงเสมออะนึกออกไหมโอ้โหโดนเหวี่ยงเสากระเด็นโดนถีบทีกลิ้งแทบเป็นแทบตายอะไรเงี้ยนะครับแล้วเป็นนักมวยปล้ำไม่กี่คนที่มีการพัฒนาท่าอย่างต่อเนื่องคือมันไม่ได้เป็นท่าใหม่นะครับแต่ว่าถ้ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ปรับเปลี่ยนไปทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นว่าเอ้ยมันถูกอัปเกรดขึ้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเขาไม่ได้มีท่าใหม่ในทุกๆสัปดาห์แต่เขาเอาท่าเก่าๆนั่นแหละมาใช้ในจังหวะที่ดีขึ้นบ้างมาเปลี่ยนเพิ่มจังหวะการเข้าทำบ้างอะไรแบบนั้นนะครับเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีแต่ว่า wwe เขากลับไม่หยิบขึ้นมาใช้งานนะครับกลายเป็นตัวตลกให้คนกระทืบไปวันๆจริงๆแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าอยากให้เขาเอาแชมป์ Cruiserweight กลับมาด้วยซ้ำนะครับคือไม่ใช่แชมป์สองศูนย์ห้านะทุกคนไม่ใช่สองศูนย์ห้า Cruiserweight Classic อะไรนั่นนะแต่เป็นแบบ Cruiserweight สมัยก่อนอะที่แบบทาจิริมันแย่งกันแมตต์ฮาร์ดี้เอ่อพวก อะไรนะ เอ่อเอ่อนักมวยปล้ำตัวเล็กๆอ่ะนะครับสมัยก่อนที่ wwe มันจะมีเส้น Cruiserweight สำหรับนักมวยปล้ำตัวเล็กที่แบบมาแย่งกันเราก็รู้สึกว่าเออถ้ามันมีเข็มขัดเส้นนั้นแล้วเอานักมวยปล้ำแบบอาลีเนี่ยไปสู้กันมีเนื้อเรื่องเล็กๆอ่ะไม่ต้องออกมาเยอะเราก็รู้สึกว่าพวกเนี้ยก็น่าจะดีนะครับแล้วก็ให้นักมวยปล้ำพวกนี้ออกมาโชว์ความสามารถของพวกเขาซะหน่อย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่เห็นได้ค่อนข้างชัดกับช่วงชีวิตที่บัดซบของบ๊อบบี้แลชลีย์ นะครับผมคือ บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยถูกบิวมาให้เจอกับเบย์ไวเอตนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเบย์ไวเอตจะไม่มาทำงานนะ หรือว่ามาทำงานไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับบางคนบอกว่าเบย์ไวเอตเนี่ยมีปัญหากับสภาพร่างกายนะครับบางข่าวก็บอกว่ามีปัญหากับคนเขียนบท คือมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือบ๊อบบี้แลชลีย์ไม่มีที่ลง และสุดท้ายแทนที่จะมี spot ที่ยอดเยี่ยมใน WrestleMania นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์กลับกลายต้องมาปล้ำในอังเดเดอะไจแอนท์ซึ่งมันน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่า บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยถูกดันขึ้นมามากพอสมควรในปีนี้นะครับแล้วคนดูก็ชื่นชอบซะด้วยสิแต่ด้วยความที่ต้องมาเจอกับเบย์ไวเอตเนี่ยอยู่ดีๆพี่แกก็กลายเป็น heel แบบแปลกๆครับคืออยู่ดีๆก็ปากเสียโดยที่แบบ งงๆอ่ะเพื่อให้เบย์ไวเอตกลายเป็นพระเอกนึกออกไหม The Hurt Business ที่กำลังจะก่อร่างสร้างกลับมาก็กลายเป็นตกกระป๋องไปซะอย่างนั้นเพราะว่าตัวหลัก main หลักอย่างบ๊อบบี้แลชลีย์จะต้องมาเจอกับเบย์ไวเอตก่อนนะครับแต่พอถึงเวลาจริงๆเบย์ไวเอตปล้ำไม่ได้ทุกคนในมุมหนึ่งข่าวตอนแรกที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเบย์มีปัญหาทางด้านร่างกายนะครับซึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องนี้ผมก็คิดว่าโอเคมันเข้าใจได้เพราะว่าตอนที่พี่แกกลับมาปล้ำแมตช์แรกเนี่ยพี่แกก็นิ้วหักเลย เอ่อแมตช์แรกที่เบรย์ ไวเอตปล้ำไม่ใช่ใน Royal Rumble นะไม่ใช่ไอ้ Black Peach Match อะไรนั่นนะครับมันเป็นแมตช์ใน House Show ทุกคนเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ถ่ายทอดนะครับแต่ว่ามีแฟนๆเนี่ยขอถ่ายรูปแล้วเบรย์ ไวเอตก็โชว์นิ้วที่หักให้ดูเลยนะครับซึ่งพอปล้ำแมตช์แรกก็นิ้วหักแต่ว่า ในมุมหนึ่งคือ ถ้าบาดเจ็บด้วยเหตุผลนั้น เจ้าตัวขึ้นปล้ำกับ แอล เอ Knight ไปแล้วอะ เรารู้สึกว่าดังนั้นไออาการนิ้วหักเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับการปล้ำ ซึ่ง ถ้ามันเป็นอาการบาดเจ็บในด้านอื่นๆนะครับแต่ว่ามันก็คงจะคงจะเข้าใจได้สำหรับอาการบาดเจ็บหรือว่าแม้กระทั่งปัญหาทางจิตของเขาที่แบบกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าอีกครั้งหรือเปล่าอะไรก็ต้องดูกันนะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นอีกมุมหนึ่งล่ะถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องของการไม่พอใจล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย บล็อกเรสเนอร์เองก็ปฏิเสธที่จะเจอกับเบรย์ ไวเอตเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเงื่อนไขที่ยุ่งยากแล้วก็ character ที่วุ่นวายอ่ะบล็อกเลสเนอร์ก็เลยปฏิเสธไปนะครับซึ่งอาจนำมาสู่การปรับเปลี่ยนบทก็เป็นไปได้เบรย์ ไวเอตอาจจะเริ่มไม่พอใจในจุดนั้นนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนที่เบรย์ ไวเอตกลับมาเนี่ยและได้รับความนิยมเจ้าตัวก็ค่อนข้างมีเงื่อนไขเยอะพอสมควรที่อยากจะให้เอานักมวยปล้ำคนนั้นคนนี้กลับมาเพื่อช่วยส่งเสริมในบทของตัวเองเท่านั้น นะครับแต่เราก็มองว่า ถ้ามันเป็นการไม่พอใจแล้ว walk out โดยที่ไม่ยอมปล้ำอ่ะเรารู้สึกว่าอันนี้โคตรจะไม่มืออาชีพเลย นะครับคือเรารู้สึกว่าการที่พี่แกยอมเซ็นสัญญากลับมาและรับเงินหลายล้านเหรียญนะครับที่ได้จากการขายของและการปล้ำเพียงไม่กี่แมตช์ แล้วพอไม่พอใจปุ๊บก็ walk out ออกไปจากสมาคมซะดื้อๆเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่มากๆอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือมันคือการทำงานอ่ะนึกออกนึกออกใช่ไหมครับทุกคนจะแบบเอ้ยกูไม่พอใจไม่อยู่ช่างแม่งเดินออกเลยละกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกแม่งก็ไม่แฟร์เท่าไหร่และที่สำคัญก็คือบ๊อบบี้แลชลีย์คือคนที่ได้รับผลกระทบนั้นเต็มๆแทนที่เจ้าตัวจะมีช่วงเวลาที่ดีใน WrestleMania กลับกลายเป็นไม่มีอะไรเลย นะครับโดยส่วนตัวเนี่ย เอ่อผมไม่เห็นด้วยกับการ ไล่ตามเซ็นคนนั้นคนนี้กลับมาสักเท่าไหร่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับและเบรย์ ไวเอตเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แน่นอนว่าการกลับมาเนี่ยมันสร้างความฮือฮาได้มันสร้างเม็ดเงินได้นะครับแต่ว่าโอกาสที่เจ้าตัวจะเป็นแบบนี้มันก็มีค่อนข้างสูงและก็มันก็เป็นอย่างที่เห็น นึกออกใช่ไหมครับคือโดยส่วนตัวผมมองว่าเขาเคยทำแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่ง คราวที่แล้วเนี่ยเอ่อเพื่อนรักของเขาเสียชีวิตไปนะครับเขาก็ depress เราก็เออไม่อยากทำงานมีอาการซึมเศร้าซึ่งเราเข้าใจได้เรารู้สึกว่าโอเคการที่ไม่ได้มาทำงาน แล้ว เนื่องจากอาการซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็หายไปเป็นปีๆเหมือนกันนะกว่าที่เบรย์ ไวเอตจะถูกยกเลิกสัญญา นะครับแล้วพอเซ็นกลับมา มันก็เป็นแบบเดิมอีก แล้วรอบนี้กลับมารับเงินก้อนที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะ นึกออกไหม เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าเบย์ไวเอตเนี่ยกลับมายอดขายเสื้อขายของสินค้าของเขาเนี่ยก็แซงหน้าทุกคนขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของสมาคมนะครับ แล้วพอรับเงินก้อนนั้นไปแล้วเนี่ยก็ walk out ไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าหลังจากนี้เจ้าตัวจะกลับมาหรือเปล่าด้วยนะ ไอ้ Uncle Howdy เนี่ยที่ทุกคนคิดว่าเป็นน้องของเขาใช่ไหมโบดาลัส คือก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาด้วยกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าถามผมสำหรับผมจะกลับหรือไม่กลับผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่อ่ะ นึกออกไหมคือกลับมาเนื้อเรื่องมันก็ไม่เดินไปไหนออกมาพูดคำเดิมๆออกมาบ่นปล้ำก็ไม่ได้ปล้ำจริงจังพอถึงเวลาปล้ำก็มีอะไรไม่รู้โผล่มาเต็มไปหมด นึกออกว่า <coughs> คือสำหรับผมอะแค่ Pitch Black Match อะไรนั่นนะผมก็กุมขมับแล้วทุกคนเพราะว่ามันมันสำหรับผมผมดูแล้วผมปวดตาคือตอนเป็นแมตช์สีแดงทุกคนก็ปวดตาพอมาเป็นอันนี้เป็นสีเรืองแสง Mountain Dew ผมก็แบบโอ้อะไรของมึงวะเนี่ย นึกออกไหมดูแล้วมันแบบ ดูแล้วมันเวียนหัวครับคือเข้าใจว่ามันเป็นแมตช์ของสปอนเซอร์นะแต่เราก็รู้สึกว่าเออหลังจากนี้เบย์แม่งก็คงมีแมตช์อะไรแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ และแมตช์นั้นเองก็จบด้วยการ เผาไฟปิ้งย่างอ่ะนึกออกไหมมี Uncle Howdy โผล่มาแล้วก็ลองนึกดูว่าถ้ามันเป็นบล็อกเลสเนอร์ ไอ้เบย์ไวเอตก็ต้องการเงื่อนไขพวกนี้ในการอุ้มชู Uncle Howdy นึกออกใช่ไหมครับสมมุติว่าแบบ อ่าตามเนื้อเรื่องเจอกับบล็อกเลสเนอร์บล็อกยอมเจอ สุดท้ายบล็อกต้องโดนแขวนขึ้นไปบนไม้กางเขนแล้วก็ถูกไฟเผา Uncle Howdy ออกมาใช้พลังพิเศษ บล็อกมันคงจะปล้ำหรอกนึกออกไหม เราไม่ได้เป็นคนปล้ำเราแค่ฟังเรายังรู้สึกว่ามันวุ่นวายเลยอะแล้วถ้ามันเป็นบล็อกเลสเนอร์เนี่ยเรียบร้อยบล็อกเลสเนอร์ก็แบบก็กูไม่ปล้ำอะกูกูปล้ำง่ายๆดีกว่าเจอโอโมสเนี่ยไม่ต้องพูดด้วยไม่ต้องทำอะไรด้วย เอ็ม วี พี ไม่ออกมาพูดกูวิ่งมาสองสัปดาห์โดนถีบสองทีจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในแมตช์และในแมตช์แม่งก็คง สามสี่ นาทีอ่ะนึกออกไหมสุดท้ายก็พยายามที่จะยก โอมอสยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นสุดท้ายทุ่มได้สักทีตุ้มคนเฮป้าบกดหนึ่ง สอง สามชนะไป มันก็แค่นั้นความง่ายของการทำงานอ่ะในในขณะที่โอเคในมุมของบล็อกเลสเนอร์กูได้เงินเท่ากัน กูทำงานง่ายกับทำงานยากกูทำงานง่ายดีกว่า นึกออกใช่ไหมครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องจนแบบหาทางกลับไม่เจอนะอ่ะก็สำหรับ Raw ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ